สวัสดีจำได้ไหมนี่คือใคร ลงไปหลายคลิปแล้ว โอเคก็ วันนี้นะจะมา รีวิว หรือมาบอกนะคะว่าที่สิงคโปร์ นั้น มีอาหารหรือขนมอะไรให้กินนะคะ ก็เราไม่ได้ไปเราเรียนใช่ไหม ยายเราไปกับป้า ป้าอยู่ที่นั่นไงก็คือก็ซื้อขนมมาฝาก เราจะมารีวิวกันนะคะว่ามีขนมอะไรกันบ้าง ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นอันนี้อ่ะที่ไทยเราก็มีใช่ปะ แต่มันเป็นอีกอย่างอ่ะ มันอร่อยมากอ่ะ อ่าฮะ เนี่ยมันเป็นแบบ ไส้ช็อกโกแลตมันอ่ะอ่ะฮะ มันแบบ เยอะมากเยอะกว่าของที่ไทยแล้วก็อร่อยมาก อย่างที่สองก็ไปดูอย่างที่สองเลยค่ะ ก็เป็นอันนี้นะ เห็นปะจริงๆของเรามันจะช็อกโกแลตไอเนี่ยอะไรอะนิวอะไรก็ไม่รู้อะที่เราเคยกินกันอะที่ไทยอะวิป้ายอันนี้ใช่ปะแต่ของเราเป็น ของที่สิงคโปร์เขามีเป็นดินสอแท่งมาจิ้มกินด้วยไปดูอย่างที่สามกันเลยค่ะ อย่างที่สามก็จะมีเป็นอย่างนี้นะคะ มีหลายกระปุกเลยแต่คืออันนี้เราเอามาเป็นย่อๆให้ดูกันนะคะ อันนี้มันจะไม่ต้องเอาไปทำนะคะ มันมีกินได้เลยมันก็เคยกินแล้วอันนึงเป็นรสฟักทอง <laughs> มันแบบไม่อร่อยเลยอะ่ะ ก็ไปดูอย่างที่สี่กันเลยใช่ปะไปดูอย่างที่สี่กันเลยค่ะ นี่อย่างที่สี่ก็เป็นอย่างนี้ มากินบ้าง โอเค แต่ไปก็ดูอย่างที่ห้ากันเลยค่ะ อันนี้ไว้กินกับพวกกาแฟพวกลูกอมนะมันคือลูกอม ไปเคี้ยว ไปดูอย่างที่ห้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ อันที่ห้ามันก็เป็นถุงเลยเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะ ขอแกะกันนะมันมัดแน่นมาก มันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นปะน่ากินไหมลูกอม เป็นลูกอมผลไม้นะคะ มันเป็นลูกอมหลายแบบเลย มีหลายกระปุกเลยอย่างเงี้ย แต่มีอยู่ในถุงอีกไม่ได้ออกมา ก็ไปดูอย่างที่หกกันเลยค่ะ นี่นะคะอย่างที่ห้าหรือหกนี่แหละ Kinder Bueno ที่ไทยก็มีนะ แต่ว่าเขาฝากมาจากสิงคโปร์อ่ะ มัน จะเยิ้มและอร่อยกว่า ก็ไปดูอย่างที่เจ็ดกันเลยเนาะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ อย่างที่เจ็ดเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นลูกอมอ่ะอ่าฮะ มันจะเป็นลูกอมอย่างเงี้ย อร่อยอร่อย เป็นสอดไส้ช็อกโกแลต ยัดเอ้ย พูดไม่ได้ สอดไส้ช็อกโกแลต ก็ไปดูอย่างที่แปดกันเลยค่ะ นี่นะคะ อย่างที่แปดมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย อ่ะฮะ อร่อยเป็นช็อกโกแลต ต่อไปก็ดูอย่างที่เก้ากันเลยค่ะที่เก้ามันก็เป็นแบบส้มอ่ะ อร่อยมีน้ำตาล นิ่มมากแต่มันก็เหนียวนะ
ชาวประมงชายฝั่ง
มัน
ได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ
อร่อยมากก็ไปดูอย่างที่ 10กันเลยค่ะ
ให้แก่ผู้แทนชุมชนชาวประมงแต่ละอำเภอ
ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นอย่างที่ 10นะมันจะมีอีกเยอะเลย
พร้อมเยี่ยมชมการแปรรูปสัตว์น้ำและชมนิทรรศการโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยอร่อยช็อกโกแลตเป็น เม็ดเม็ดอ่ะ ก็
พร้อมเล็งเห็นให้ปล่อยปะการังเทียมสู่ท้องทะเลเรียงแท่งคอนกรีตจำนวน
อันนี้ที่อะไรนะ 10 ปะ อ๋อ10 หรือ 11วะ
300 แท่ง
10
ซึ่งเป็นผลการดำเนินงานตามพระราชดำริ
อันนี้อันที่ 10 นะคะ ก็ไปดูอย่างที่ 11กันเลยค่ะนี่นะคะก็เป็นอย่างที่ 11 มันเป็นขนมเหมือนบ้านเราน่าจะเป็น
ในความช่วยเหลือแก่ชาวประมงชายฝั่ง ให้มีปริมาณปลาเพิ่มขึ้น
ขนมอะไรอะตุ๊บตับอะ
และได้พระราชทานพระราชดำริต่อองคมนตรี
ก็ไปดูอย่างที่ 12กันเลยเอ้ย12กันเลยค่ะ
เมื่อปี 2544 สรุปความจัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง
12 ก็เป็นอย่างนี้นะคะ จิ้ม
และการอนุบาลสัตว์น้ำเพื่อปล่อยลงสู่ทะเลบริเวณจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราทำการประมงชายฝั่งของกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านที่ประสบปัญหา
อร่อย เรากินแล้วนะคะอร่อยมากเลยค่ะก็ไปดูอย่างที่13 กันเลยค่ะอย่างที่ 13เป็นอย่างนี้นะคะ ไปกันนะคะเอ้ย เดี๋ยวไปดูอย่างที่ 14กันเลยค่ะ
พร้อมทั้งจัดทำปะการังเทียมกล่าวได้ส่งผลให้มีสัตว์ทะเลเพิ่มมากขึ้นแล้ว
พอดีว่าก็โทษทีลืมมันหมดแล้ว
โดยส่งผลให้แนวโน้มการจัดทำปะการังเทียมเป็นปะการังเทียมของชาวประมงเพิ่มมากขึ้นด้วย
มีเยอะนะเอ้ยอันนี้ด้วย มาชงแล้วก็อันนี้ อีกเยอะเลย เดี๋ยวเราค่อยถ่ายในคลิปหน้านะคะ ก็ลาไปก่อนด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขนม
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
อร่อยอร่อยก็ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าอาจจะออกมาเป็นแบบไหนก็
จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ออกช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยแล้ง
อาจจะเป็นทำสลามทำสกุชี่
ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ
หรือ ทำแบบอะไรก็ไปดูได้ไปติดตามด้วยนะคะอย่าลืมนะ
นายนเรศกิจสิริวงศ์ รองประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะ
ปินดาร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 าเดดาชิง
นำถุงยางชีพพระราชทานเครื่องใช้เพื่ออุปโภคบริโภค
ออลาลาอมิดุออปปีเรนจิง
มอบให้กับราษฎรที่ประสบภัยแล้ง
ฮาสตาเรออฟสตาเร
ในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอจตุรัสและอำเภอซับใหญ่
อมเมนิงกโรเด
จังหวัดชัยภูมิ
อมราเด
รวม 900 ชุด
ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แต่งเองเนาะ
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวประสบปัญหาภัยแล้งตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม 2558 จนถึงปัจจุบัน
ร้องเอง ก็ ถ้าไม่เพราะยังไงก็ต้องขอตัวด้วยนะคะ
ราษฎรขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและการทำการเกษตร
ก็ละอันนี้ก็ลาจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าติดตามไม่ได้นะ
ส่งผลให้ขาดรายได้ทางการเลี้ยงชีพ
โอเค บ๊ายบา
ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากภาวะภัยแล้งให้กับราษฎรผู้ประสบภัย
ย ฝากถึงพี่ปาปาพานะคะด้วยนะคะถ้าพี่อยากไปประเทศไหน ขอให้พี่
ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่แก่ชาวบ้านที่ประสบภัยจนล้นพ้น
หนูแนะนำนะคะให้ไปสิงคโปร์เลยค่ะ เขาเรียบร้อยสะอาดนะคะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ